ยาว TM TEMMAX นครศรีธรรมราช MC Cypher in the house TM TEMMAX นครศรี MC ปักใต้มันเข้ามาแล้วนะ ยาว เข้ามาแล้ว
ก็จะเป็นตอนม.ต้นครับม.ต้นที่ว่ามาฟังแรปจริงจัง ก็จะเป็น พวกไทเทเนียมโจอี้บอย เอเอครูอะไรแบบนี้ครับที่ว่า หันมาฟัง ซึ่งความแตกต่างก็ ถ้าแตกต่างภาษา การนำใช้ชิ้นดนตรีมาทำเพลงนั่นแหละน่าจะเป็นซ่องแง่นี้ครับ ที่แตกต่างครับ
ตายมาแลตาแลตาแลตายมาเที่ยวปักใต้บ้านพี่ไม้นองมาแลตาแลตาแลตา
หลักแท้ของฮิปฮอปนะครับมันต้องเกิดมาจากความเป็นตัวเองครับก็เลยตัวเองเป็นคนใต้ เป็นคนที่ใช้ภาษาใต้อยู่ก็เลยเอาภาษาบ้านตัวเองมาใช้ ครับ สำหรับพี่เลยคือเพลงรอบบ้านครับ เพราะว่าเพลงนี้มันทำให้เพียน สร้างชื่อขึ้นมาในระดับหนึ่งที่ว่าสามารถให้คนใต้กลุ่มหนึงรู้จักได้ ซึ่งทำให้ตัวเองเนี่ยมีงานต่อยอดจากตรงนี้ได้ครับก็เลยทำให้ ตัดสินใจ
Yeah, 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 yeah.
จะมาทำศิลปินแบบเต็มตัวครับ
Yeah, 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 yeah.
สำหรับปีนี้พี่ว่าพี่โอเคมากๆครับ แต่ว่าในปีหน้า งานที่มันมีปีหน้ามันก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับที่ว่าทางผู้จัดการเขารับไว้ให้ แล้วก็ ตอนนี้ดีใจแล้วนะครับที่มันได้เดือนหนึ่งประมาณ4 งาน 5 งานก็โอเคแล้วสำหรับพี่ตอนนี้ ถ้ามองอย่างเงี้ยไม่กลัวว่ามันจะหายไปบ้างนะพี่ว่านะ เพราะถ้าว่า เด็กทุกวันมันจริงเพราะว่าเด็กยิงเด็กในเมืองนะเขาจะเล่นกลางกัน ซึ่งพี่ว่าการที่เล่นภาษาใต้มันแบบ มันเป็นเอกลักษณ์นะ คำเดียวแต่ละทีไม่เหมือนกันถึงเอามาจบมานั่งเที่ยงกันว่าบ้านมึงใส่เล่งแบบนั้นบ้านกูเรียกแบบนี้นี่อะไรแบบนั้น มันเป็นเอกลักษณ์ที่ว่า กลัวแบบมันจะหายไปด้วยซ้ำถ้าพี่ว่าถ้าหายไปเราไม่รู้ยาวอะไรไปเล่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานฟัง ที่ว่านะถ้าเราเกิดมาเป็นคนใต้ เราก็ต้องภูมิใจหนึ่งก็ต้องภูมิใจก่อนเลย สองควรจะอนุรักษ์ไว้ไม่ต้องไปอาย แล้วก็น้องๆที่ว่าสนใจ หรือไม่สนใจก็ตาม ควรจะหันกลับ มาดูตรงเนี้ยว่าบ้านเราเป็นแบบนี้บ้านเรามีภาษาที่ไม่เหมือนเพื่อนก็ควรจะภูมิใจที่ว่าจะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันและก็สืบสานกันต่อไปครับ